ในวันพุธที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมา นักเตะทีมชาติแกมเบียพร้อมทีมงาน ได้เดินทางจากกรุงบันจู เมืองหลวงของแกมเบีย ไปแข่งขันในรายการแอฟริกันคัพออฟเนชั่น สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นในประเทศไอวอรี่โคสต์ โดยนัดแรกพวกเขามีคิวพบกับทีมชาติเซเนกัลในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้ ซึ่งพวกเขาก็เดินทางด้วยเครื่องบินลำเล็ก ห้าสิบ ที่นั่ง ของสายการบินแห่งชาติไอวอรี่โคสต์ที่สมาคมฟุตบอลจัดหาให้พวกเขาไปลงแข่งขันทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญนี้ แต่หลังจากเครื่องขึ้นได้ไม่นาน นักบินก็ต้องรีบนำเครื่องกลับไปลงจอดที่บันจูทันที เมื่อได้รับแจ้งว่านักเตะและทีมงานผู้โดยสารหายใจไม่ออก เพราะเกิดภาวะขาดออกซิเจนในห้องโดยสาร ซึ่งมันก็ทำให้บางคนถึงขั้นหมดสติบนเก้าอี้ที่นั่ง แต่มันก็ยังโชคดีที่เครื่องลงจอดได้ทัน ซึ่งก็ทำให้ทุกคนปลอดภัย หลังจากนั้นก็มีทีมแพทย์เข้ามาให้การปฐมพยาบาลได้ทันเวลา ทอมเซนต์เฟียส เฮดโค้ชทีมชาติแกมเบียได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าทีมงานในพื้นที่บอกกับผมว่ามันมีปัญหากับเครื่องปรับอากาศก่อนที่เราจะออกเดินทาง ซึ่งทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเรียบร้อยดี แต่หลังจากนั้นไม่นานบนเครื่องบินก็ร้อนมาก เราทุกคนก็เริ่มจะหมดสติไปเพราะขาดออกซิเจน จากนั้นทางนักบินก็ตัดสินใจหันหัวกลับเพื่อรักษาชีวิตของพวกเรา ผมคิดว่าถ้าเรายังอยู่ในเครื่องบินต่อไปอีก สามสิบ นาที พวกเราคงจะตายกันหมด แต่ที่น่าแปลกก็คือมันไม่มีหน้ากากออกซิเจนหล่นลงมาเลยแต่มันก็ยังดีที่นักบินรู้ว่านี่เป็นสถานการณ์ที่อันตรายถึงชีวิต หลังจากนั้นก็มีแถลงการณ์ออกมาว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมาจากแรงดันอากาศ โดยมีรายงานเสริมว่าปัญหาในส่วนนี้สามารถแก้ไขได้โดยช่างเครื่องภาคพื้นดิน แต่ในที่สุดแล้วเที่ยวบินนี้ก็ถูกยกเลิกไป เซนเฟียสเสริมเพิ่มเติมว่าผมและทีมงานพร้อมตายเพื่อทีมชาติแกมเบีย แต่มันต้องเป็นในสนามฟุตบอลไม่ใช่นอกสนามอย่างนี้ ผมฝันว่าได้ตายไปแล้วในชั่วขณะ ผมมีโมเมนต์ที่คิดว่าตัวเองตายไปแล้วด้วย ในตอนนี้ทุกคนยังปวดหัว วิงเวียนศีรษะ และคาดว่าน่าจะต้องใช้เวลานานเป็นสัปดาห์กว่าอาการจะเข้าที่ เราค่อนข้างสับสน เราถึงขนาดบอกว่าจะไม่ไปเล่นในรายการอัฟคอนแล้ว เพราะเราไม่ได้รับการปฏิบัติเหมือนอย่างที่ควรจะเป็น เรามีครอบครัวและลูกๆ แต่พวกเขากลับให้เราขึ้นเครื่องบินที่มีราคาถูกที่สุด หากมันยังเป็นแบบนี้ต่อไป เราก็ควรจะแยกย้ายกลับบ้าน และลืมการแข่งขันในรายการนี้ไปซะ ในปัจจุบันผู้เล่นและทีมงานของทีมชาติแกมเบียยังคงอยู่ในเมืองหลวง และปฏิเสธที่จะเข้าพบกับสมาคมฟุตบอลที่พยายามใช้เครื่องบินรุ่นเดิมนำพวกเขาไปส่งที่ไอวอรี่โคสต์ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ